ออกกำลังกายกันทุกคน <coughs> ทุกวัน แม่นี่จะชอบท่านี้ เนี่ยท่านี้ ขึ้นลงแบบนี้นะทุกคน มันจะได้ส่วน แขนลำตัวพุง ก้นแล้วก็ขา ห้าสิบครั้งทุกคน ต้องให้ได้ห้าสิบครั้งนะทุกคน เนี่ย ใครที่แบบว่าไหวก็ต้องได้ห้าสิบครั้งคน เมื่อกี้ท่าเมื่อกี้นะ ถ้าไม่เอาเท่าที่เราไหวทุกคน แล้วก็ท่านี้ ไม่ดีต้องลด ช่วงตัวช่วง ช่วงนี้ให้มันได้เนี่ย ถ้าเราไม่ไหวเราก็เอา อย่างแม่นีอ่ะแม่นีจะเอาท่าละ สามสิบครั้ง เขาเริ่มต้นบางคนเขาก็ถ้าเขาไหวเขาก็ห้าสิบ แต่อย่างเราไอ้ มันไม่ไหวทุกคน แม่นีก็จะเอาท่าละ สามสิบ ตอนคืนก่อนจะอาบน้ำก่อนนอนแม่นีก็ต้องทำ ไม่งั้นตัวนี่เลื่อนไม่ได้เลยทุกคน ท่าที่แม่นีทำสำหรับคนที่แบบว่ามีอายุเยอะแล้วกระโดดไม่ได้ทุกคนต้องทำตาม แม่นีก็ดูเขาเหมือนกันนะ ต้องทำทุกวันทุกวัน มันจะได้เข้าที่เข้าทางร่างกายเรามันจะได้แบบ ไม่นี้ แล้วก็ อย่างนี้ทุกคน ถ้าอย่างนี้นะ ยกทุกวัน ถ้าไม่ได้ออกกำลังกายเยอะ มันไม่มันจะทำให้ขาเราลงขาเรามัน แม่นี่ก็ดูเขาเหมือนกัน เปิดเปิดโทรศัพท์ดู อืม แต่ถ้าเราแบบ ถ้ายืนเราไม่ไหวเราก็ต้องหาตัว แต่ถ้าเราไม่นั่งเรายืนได้นะแต่สำหรับคนที่ มีอายุหน่อยเขาจะแนะนำให้ทำแบบท่าท่านั่งท่าอะไรที่เราสามารถออกกำลังกายได้ ท่านี้มันจะช่วยช่วงนี้ทุกคน แล้วก็แผ่นหลัง ช่วงนี้ใหญ่เพราะไม่มีทำงานเนาะ จะใหญ่ช่วงนี้ เนี่ยเห็นไหม มันจะกระชับเข้า ถ้าปกติเนี่ยถ้าไม่ทำเนี่ยโอ้โหทุกคนนี่ อ่า ทุกคนแม่ณีขอตัวก็น่าทำให้ดู แล้วทุกคนนะออกกำลังกายทุกวันแม่ณีทำอย่างนี้แบบท่าละยี่สิบสามสิบครั้งแต่ว่าทำทุกวัน ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตาม บ๊ายบาย